สวัสดีครับ นี่คือการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้ก็จะเป็นขณะที่การต่อสู้เพื่อแย่งชิงดวงดาวที่ถูกผนึกของเผ่าพันธุ์ต่างๆ นั้นกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดนะครับ แต่ทว่าจู่ๆทางออกหมื่นพันนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมา ทุกคนจึงได้รีบเข้าไปในนั้นทันทีนะครับ ส่วนทางด้านหลัวเฟิงในตอนนี้ เขาก็ยังคงรู้สึกว่าหอคอยดวงดาวนั้นเรียกร้องหาเขาอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน และจากการที่เขาเข้าไปที่หอคอยดวงดาวก่อนหน้านี้ เขาก็พบกับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติมากมาย แล้วที่สำคัญดวงดาวที่ถูกผนึกนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาในทันที หลัวเฟิงจึงได้คิดว่าคงจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และจะต้องมีเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้ ราชาค่ายกลสวรรค์เขาก็โดนการโจมตีทางจิตวิญญาณอย่างรุนแรงนะครับ เขาจึงได้รีบบอกให้ทุกคนระวังตัว พร้อมกับการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์ต่างๆ ก็ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือด และเพียงไม่นาน ราชาปีศาจทั้งหลายก็ได้ปรากฏตัวออกมา จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่กลุ่มของหลัวเฟิงนะครับ ราชาค่ายกลสวรรค์ก็ได้บอกกับทุกคนไปว่า มันก็คือราชาฉือหมางของเผ่าปีศาจและมันนั้นก็ถนัดการโจมตีทางด้านจิตวิญญาณเหมือนกับเขานะครับ ส่วนทางด้านหลัวเฟิงนั้น เขาก็รู้ดีนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นมีทั้งหมด สิบสอง ตน และอยู่ในระดับราชาอมตะสุดปลายยอดถึง หก ตน ส่วนกองกำลังฝ่ายของพวกเขาในตอนนี้นั้นก็ได้ตายเกลื่อนไปหมดแล้ว และก็มีระดับราชาอมตะสุดปลายยอดเพียง สี่ คนเท่านั้น หลัวเฟิงจึงได้คิดว่าพวกเขานั้นก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ทว่าทันใดนั้นพวกเขาก็โดนการโจมตีจากฝ่ายของราชาปีศาจอย่างรุนแรง พร้อมกับพวกมันทั้งหมดก็ได้โผยพุ่งเข้ามาหากลุ่มของหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว ราชาค่ายกลสวรรค์จึงขออาสาที่จะต้านราชาฉือหมางเอาไว้ พร้อมกับเขาก็ได้กระโดดเข้าใส่ทางด้านราชาฉือหมางทันที ส่วนทางด้านราชาชางฉีในตอนนี้ก็ได้กระโดดเข้าใส่พวกมันเช่นเดียวกัน แต่ทว่าก็โดนพวกมันโจมตีสกัดเอาไว้อย่างรุนแรง ราชาชางฉีที่เห็นท่าไม่ดี จึงได้รีบบอกกับทุกคนว่าเขานั้นก็สามารถสกัดพวกมันเอาไว้ได้เพียงสองตนเพียงเท่านั้น จากนั้นเขาจึงได้รีบตะโกนบอกให้หลัวเฟิงจัดการกับพวกมันที่เหลือ หลัวเฟิงจึงได้รีบบอกให้ราชาลูกศรหนัก จัดการกับพวกที่อยู่ระดับราชาอมตะสุดปลายยอดก่อนนะครับ แล้วเขาก็ได้กระโดดเข้าใส่พวกมันอย่างรวดเร็ว พวกมันก็ได้โจมตีเข้าใส่ทางด้านหลัวเฟิงอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน ราชาลูกศรหนักที่เห็นดังนั้นจึงได้รีบใช้ธนูของเขาโจมตีเข้าใส่พวกมัน พร้อมกับก็เป็นจังหวะที่หลัวเฟิงสะบัดพวกมันออกมาพอดี จึงทำให้พวกมันโดนลูกดอกธนูเข้าไปแบบเต็มๆจนสลายหายไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม พวกมันบางตนก็ได้ฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็ว หลัวเฟิงจึงได้รีบกระโดดเข้าไปใช้ดาบที่อาบไปด้วยยาพิษเฟยมัว ฟาดฟันใส่มันอย่างต่อเนื่อง จนมันก็ตายลงในท้ายที่สุด พร้อมกับหลัวเฟิงก็ได้รีบปลดปล่อยทักษะกาแล็กซี่แขวนบนฟากฟ้า ฟาดฟันเข้าใส่พวกมันอีกตนอย่างรุนแรง แต่ทว่าทันใดนั้นพวกมันตนหนึ่งก็ได้โจมตีไปโดนดวงดาวที่ถูกผนึก ดวงดาวที่ถูกผนึกจึงได้สะท้อนพลังกลับมาอย่างรุนแรง จึงทำให้นักสู้มากมายที่โดนเข้าไปสลายหายไปในทันที ส่วนทางด้านราชาชางฉีในตอนนี้ก็ยังโดนพวกมันรุมโจมตีอย่างต่อเนื่อง จนในท้ายที่สุดเขาก็รับมือกับพวกมันไม่ไหว และก็ตายลงไปนะครับ หลัวเฟิงที่เห็นว่าราชาชางฉีนั้นเสียชีวิตลงไปแล้ว และเพื่อนของเขาทุกคนในตอนนี้ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เขาจึงได้รีบกระโดดเข้าไปจัดการกับพวกมันอย่างไม่หยุดยั้ง จากนั้นเขาก็ได้บอกให้ราชาลูกศรหนักรีบไปช่วยราชาชุยอู แต่ทว่าทันใดนั้นราชาค่ายกลสวรรค์ก็โดนการโจมตีจากราชาฉือหมางอย่างรุนแรง หลัวเฟิงจึงรีบกระโดดเข้าไปช่วยเอาไว้ จึงทำให้เขาโดนการโจมตีทางจิตวิญญาณจากราชาฉือหมางจนร่วงหล่นลงไปในทันทีนะครับ ราชาค่ายกลสวรรค์ก็ได้รีบกระโดดตามไปในทันทีเช่นเดียวกัน พร้อมกับมันก็ได้เผยความคิดชั่วร้ายของมันออกมา เพราะว่าแท้ที่จริงแล้ว มันนั้นก็อยากให้หลัวเฟิงรีบตายไปเร็วๆ แล้วมันก็จะฮุบเอาสมบัติทุกอย่างของหลัวเฟิงมาเป็นของมันนะครับ อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งทางพลังจิตของหลัวเฟิง เขาก็สามารถทำลายการโจมตีทางจิตวิญญาณนั้นลงไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ พร้อมกับหลัวเฟิงในตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่า ราชาค่ายกลสวรรค์นั้นก็คือคนที่ควบคุมราชาฉือหมาง และก็เป็นไส้ศึกให้กับเผ่าพันธุ์ภายนอก หลัวเฟิงจึงได้ถามมันไปว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าทำแบบนี้ใช่ไหม ราชาค่ายกลสวรรค์ที่เห็นดังนั้น มันก็ได้แปลกใจในความแข็งแกร่งทางด้านพลังจิตของหลัวเฟิงนะครับ แต่มันนั้นก็ได้คิดว่าทุกอย่างก็คงจะสายเกินไปแล้วในตอนนี้ เพราะว่าหลัวเฟิงนั้นก็ใกล้ตกถึงพื้นแล้ว ยังไงก็คงจะไม่รอดอย่างแน่นอนนะครับ แต่ทว่ามันก็คิดผิดนะครับ เพราะว่าหลัวเฟิงนั้นเขาก็ไม่ได้กลัวเลยแม้แต่น้อย พร้อมกับเขาก็ได้นำเอาผนึกต้นกำเนิดของเผ่าเทพเพลิงออกมาเพื่อจะทำลายราชาค่ายกลสวรรค์ให้สิ้นนะครับ ราชาค่ายกลสวรรค์จึงได้ตกใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับมันก็รีบที่จะกระโดดหลบหนีออกไป แต่ทว่าทันใดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้หยุดลงในทันที พร้อมกับประตูบางอย่างก็ได้ปรากฏตัวออกมา แล้วตามมาด้วยมืออันใหญ่ยักษ์ดูดเอาหลัวเฟิงเข้าไปในนั้นทันทีนะครับ ราชาค่ายกลสวรรค์ที่เห็นดังนั้น มันก็ได้คิดว่าถึงแม้การลอบสังหารหลัวเฟิงจะล้มเหลว แต่ก็ยังมีราชาชุยอุและราชาลูกศรหนักอยู่ ถ้าจัดการกับพวกเขาได้ มันก็จะได้สมบัติของพวกเขามาครอบครองอยู่ดีนะครับ ส่วนทางด้านหลัวเฟิงที่ถูกดูดเข้ามาอีกฟากฝั่งของประตูในตอนนี้ ก็ได้รับการติดต่อจากราชาลูกศรหนัก หลัวเฟิงจึงได้รีบบอกให้ราชาลูกศรหนัก กล่าวเตือนราชาชุยอุให้ระวังตัวจากราชาค่ายกลสวรรค์ และก็ให้ราชาลูกศรหนักนั้นออกจากการต่อสู้ไปก่อนเพื่อรอเขากลับมานะครับ จากนั้นหลัวเฟิงก็ออกเดินทางต่อไป และเพียงไม่นานหลัวเฟิงก็ได้พบกับหอคอยดวงดาวและก็ดวงดาวที่ถูกผนึกอีกครั้ง แต่จู่ๆก็ได้มีเสียงของชายปริศนาดังขึ้น แล้วก็ดูดเอาหลัวเฟิงเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็วนะครับ หลัวเฟิงที่ได้พบกับผู้แข็งแกร่งที่อยู่เบื้องหน้า เขาก็ทำได้เพียงสงสัยนะครับว่า ผู้ที่มีพลังกดดันที่แข็งแกร่งเกือบเทียบเท่ากับเจ้าเมืองแห่งความโกลาหลคนนี้เป็นใครกันแน่ และดึงเขามาที่นี่ทำไม หรือว่าเขาจะเป็นการดำรงอยู่ของผู้ยิ่งใหญ่เช่นเจ้าจักรวาลอย่างนั้นหรือ จู่ๆชายปริศนาก็ได้กล่าวขึ้นว่า เขารอผู้ถูกเลือกคนที่สามอย่างหลัวเฟิงอยู่ที่นี่มานานถึง แปดพันสองร้อย ล้านปีแล้วนะครับ หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้นก็งงหนักเข้าไปอีก พร้อมกับเขาก็ได้คิดว่า หอคอยดวงดาวไม่มีเจ้าของไม่ใช่หรือ แล้วผู้ถูกเลือกคนที่สามคืออะไรกันแน่ แต่อย่างไรก็ตาม ระหว่างนั้นชายปริศนาก็รู้ดีนะครับว่า หลัวเฟิงนั้นก็คงจะเต็มไปด้วยข้อสงสัย เขาจึงได้แนะนำตัวว่า เขานั้นมีนามว่าภูถี เป็นผู้พิทักษ์หอคอยดวงดาว และก็เป็นผู้ชี้นำให้หลัวเฟิงมาที่นี่นะครับ หลัวเฟิงที่ได้ฟังจึงได้ถามไปว่าท่านผู้อาวุโสไม่ใช่เจ้าของหอคอยดวงดาวอย่างนั้นหรือ ผู้อาวุโสภูถีจึงได้อธิบายต่อไปว่า หอคอยดวงดาวเป็นสมบัติที่อาจารย์ของเขาสร้างขึ้น เพื่อสายเลือดแห่งโลกนะครับ และเดิมทีเขาก็เป็นเพียงคนรับใช้คนแรกของอาจารย์ของเขาในช่วงเวลาอันยาวนานเพียงเท่านั้น และก็โชคดีที่ได้เป็นศิษย์เอกของอาจารย์ของเขา แต่สิ่งที่อาจารย์ของเขาตั้งใจฟูมฟักอย่างแท้จริง ก็คือการสร้างเผ่าเทพเพลิง และก็เผ่าพันธุ์แห่งโลกนะครับ หลัวเฟิงจึงได้ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเผ่าเทพเพลิงนั้นก็คือผู้ยิ่งใหญ่จากต่างเผ่าพันธุ์ที่ผู้สร้างขวานยักษ์ต่างก็พูดถึงนั่นเองนะครับ จากนั้นผู้อาวุโสภูถีก็ได้อธิบายต่อไปอีกว่า ในตอนนั้นอาจารย์ของเขาก็ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจนับไม่ถ้วน เพื่อเลือกเผ่าพันธุ์มนุษย์สาขาหนึ่งขึ้นมาชี้นำและก็สร้างเผ่าเทพเพลิงที่มีพรสวรรค์แต่กำเนิดขึ้นมา จนผู้แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าเทพเพลิง ก็ได้กลายเป็นศิษย์คนที่สองของอาจารย์ของเขานะครับ จากนั้นชายคนดังกล่าวก็ได้นำพรรคพวกของเขาแยกตัวออกไป กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล และถึงแม้เผ่าเทพเพลิงจะเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเพียงใด แต่อาจารย์ของเขาก็ยังไม่ค่อยพอใจ จึงได้ทำการค้นคว้าและศึกษาต่อไป จนกระทั่งเกิดเผ่าพันธุ์แห่งโลกที่มีจิตวิญญาณบริสุทธิ์ขึ้นมา ซึ่งแท้ที่จริงแล้วคำว่าโลกนั้นก็เป็นเพียงชื่อเรียกในยุคสมัยที่แตกต่างกันเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งในสมัยของผู้ถูกเลือกคนแรกนั้น เรียกว่าโลกแห่งขุนเขาและทะเล ส่วนในสมัยของผู้ถูกเลือกคนที่สองนั้น ก็เรียกว่าดาวต้นกำเนิด และเมื่อพิจารณาแล้วว่าร่างกายของพวกหลัวเฟิงยังไม่แข็งแกร่งพอ อาจารย์ของเขาจึงได้สร้างวิชาลับที่มีชื่อว่าคัมภีร์ลับเก้ามหันตภัย ขึ้นมาเพื่อพวกของหลัวเฟิงโดยเฉพาะ แต่เนื่องจากวิชานี้ฝืนชะตาฟ้าดินเกินไป ไม่ว่าจะบันทึกหรือถ่ายทอด ก็จะถูกกฎแห่งจักรวาลลบหายโดยอัตโนมัติ จนกระทั่งอาจารย์ของเขาได้พบกับผลึกวิญญาณสวรรค์ที่มีพลังอำนาจอันน่าเหลือเชื่อ จึงได้สลักมาลงในนั้นนะครับ หลัวเฟิงที่ได้ฟังเขาก็ได้คิดว่าผลึกวิญญาณสวรรค์คงจะเป็นแผ่นโลหะสีดำนั้นสินะ และที่เขาสัมผัสได้ถึงการเรียกหาครั้งแล้วครั้งเล่านั้น ก็คงจะเป็นเพราะว่าตนเองนั้นมีต้นกำเนิดเดียวกันกับมัน จากนั้นผู้อาวุโสภูถีก็ได้อธิบายต่อไปว่า หลัวเฟิงนั้นคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของสายเลือดแห่งโลกในตอนนี้ อีกทั้งก็ยังได้ผ่านการทดสอบของผลึกวิญญาณสวรรค์ และได้ฝึกฝนวิชาลับแล้ว จึงเหลือเพียงเส้นทางแห่งความเป็นตายสุดท้ายเพียงเท่านั้น หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้คิดว่าเส้นทางแห่งความเป็นตายนั้นคืออะไรกันแน่นะครับ ผู้อาวุโสภูถีจึงได้อธิบายต่อไปอีกว่า หอคอยดวงดาวนับเป็นหนึ่งในสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล เนื่องจากระหว่างการสร้างนั้นได้หลอมรวมลำแสงดึกดำบรรพ์แห่งจักรวาลสายหนึ่งเข้าไป จึงคล้ายกับว่ามีจิตสำนึกเป็นของตัวเอง ดังนั้นการยอมรับเจ้านายของมันจึงเข้มงวดเป็นอย่างมากนะครับ หากทำสำเร็จหลัวเฟิงก็จะกลายเป็นศิษย์คนที่สามของอาจารย์ หากเกิดล้มเหลว วิญญาณของหลัวเฟิงก็จะแตกสลายโดยสมบูรณ์ และต่อให้ฟื้นคืนชีพกลับมาได้ ความทรงจำเกี่ยวกับคัมภีร์ลับเก้ามหันตภัยก็จะหายไป ระดับพันธุกรรมก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม และชุดเกราะทุกสิ่งทุกอย่างของหลัวเฟิงก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป พร้อมกับผู้อาวุโสภูถีก็ได้ถามหลัวเฟิงต่อไปว่า เจ้ายินดีที่จะรับการทดสอบหรือไม่ ทางด้านหลัวเฟิงจึงได้คิดหนัก แต่พอนึกถึงโอกาสที่จะก้าวไปสู่หนทางแห่งความแข็งแกร่งแล้ว เขาก็ตอบตกลงนะครับ ผู้อาวุโสที่ได้ยินดังนั้นก็ได้พึงพอใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับเขาก็ได้อธิบายต่อไปว่า การยอมรับเจ้านายนั้น สิ่งที่ถูกทดสอบมากที่สุดก็คือจิตใจและเจตจำนง เมื่อมันเริ่มขึ้นแล้วก็ไม่มีใครหยุดยั้งมันได้ และผู้ถูกเลือกสองคนก่อนหน้าหลัวเฟิงนั้น ก็ยืนหยัดอยู่ได้ สองพันหกร้อย ปี และ สามพันสามร้อย ปี แล้วก็ล่วงลับไปอย่างน่าเสียดาย จากนั้นทางด้านผู้อาวุโสภูถีก็ได้ส่งบางอย่างเข้าไปในโลกภายในกายของหลัวเฟิงนะครับ หลังจากนั้นการทดสอบของหลัวเฟิงก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งลูกแก้วผลึกที่ผู้อาวุโสภูถีส่งเข้าไปในโลกภายในกายของหลัวเฟิงก่อนหน้านี้นั้น มันก็ทำให้หลัวเฟิงรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกกระชากวิญญาณนะครับ แต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดอันรุนแรง หลังจากที่หลัวเฟิงหลอมรวมกับผนึกโลหิตกว่า หนึ่งร้อย เมตรก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปถึง หกสิบ ปี ทางด้านพี่ใหญ่หงนั้นก็ได้ฝึกอยู่กับจีชิงแฟนสาวของเขา และทางด้านเทพสายฟ้าเองก็ได้ฝึกอย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนความเจ็บปวดทางด้านจิตวิญญาณของหลัวเฟิงในตอนนี้ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หลัวเฟิงจึงได้คิดว่าเขาคงไม่อาจฝืนทนต่อไปในช่วงเวลาพันปีนับจากนี้ได้แน่นอนนะครับ ไม่สู้ศึกษาวิถีแห่งเทพสัตว์ร้ายไปพร้อมๆกัน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จึงจะทำให้จิตใจนั้นมั่นคงนั่นเองนะครับ จากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไปอีก สามร้อย ปี ทางด้านลูกชายของหลัวเฟิงในตอนนี้นั้น เขาก็ได้ออกท่องจักรวาลแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านโปหลันที่ได้เห็น เขาก็ได้คิดว่าเจ้าเด็กคนนี้ช่างเหมือนพ่อของเขาจริง ๆ แล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไปอีก พัน ปีนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงและจบแบบไหน โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ